เอาละครับก็วันนี้ผมก็จะมา บอก เกี่ยวกับนักสู้นะครับ นักสู้ นักฆ่า นักเวท support และก็ แท้งนะครับ ว่า คู่ต่อสู้ไหนที่จะดี มากๆนะครับ เมื่อควรเล่นคู่ต่อสู้ไหนนะครับ ก็คือเราต้องทราบก่อนนะครับว่า คู่ต่อสู้ก็จะมี หลายจำพวกกับแท้งนักสู้ นักฆ่า นักยิง นักเวท แล้วก็ support นะครับ ดังนั้นนี่ การต่อสู้นี่มันจะแพ้ทางกันนะครับ แล้วก็ได้เปรียบนะครับ มันจะแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นพวกแท้งอย่างนี้นี่ แท้งนี่เน้นในการ ทนทานนะครับ การต่อสู้มันจะเน้นในการทนทาน ในการถูกคู่ต่อสู้นี่ สู้ประชิดตัว หรือ สู้ระยะห่างนะครับ ส่วนนักสู้นี้ คือการ เมื่อ สู้ในการประชิดตัวนี้ มันก็จะสูบพลัง ดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดพลังชีวิตนะครับ คู่ต่อสู้ที่ต่อสู้นะครับ นี่ครับคือนักสู้นะครับ ส่วนนักฆ่านี้ ไม่ได้สู้ แบบการประชิดตัวนะครับ ส่วนมากนี้จะซุ่มนะครับแบบซุ่มแล้วก็โจมตีนะครับ เช่นนินจาก็จะมีเนี่ยผมชอบเล่นนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอกับนักสู้อย่างนี้นี่ นักสู้จะแพ้ทางนะครับ เพราะว่ามันซุ่มโจมตี
The strongest ninja
นะครับ ไม่ได้สู้แบบ
has arrived.
ต่อหน้านะครับ ถ้าสู้ต่อหน้านี้นักฆ่านี้มักแพ้นะครับ ในส่วน นักยิงนี่ ห้ามประชิดตัวเด็ดขาดนะครับ ถ้าไปเจอ นักฆ่าก็ตาม หรือนักสู้หรือแท้งก็ตามนะครับ ถ้าเจอประชิดตัวนี่ รับรองแพ้นะครับ ต้องสู้ ในระยะห่างนะครับ นี่คือนักยิงนะครับ ในส่วนพวกนักเวทนี้ สู้แบบ ระยะห่างเหมือนกันนะครับห้ามประชิดตัวเหมือนกันนะครับ และจะมีบางส่วนนะครับที่ประชิดตัวแล้ว มักดูดเลือดด้วยนะครับอย่างเช่น เอสเมอร์ดานี่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับประชิดตัว ก็สามารถ
The night sky tells all.
ดูดเลือดคู่ต่อสู้แล้วก็ ให้ความเสียหาย แก่คู่ต่อสู้ได้ดีนะครับ ส่วนนักยิงก็ต้อง ถ้าอยู่ระยะห่างในการโจมตีก็ต้องอยู่ห่างๆนะครับ ในส่วนพวก support นี้ยังมีหลายจำพวกนะครับ พวกดูดพลัง ให้แก่ เสริมพลังให้แก่ เพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็ ชุบชีวิตนะนี่ตัวชุบชีวิตนะครับ ราฟามิกนี่ชุบชีวิตนะครับ ถ้าต่อสู้ก็ต้องอยู่ระยะห่าง ถ้าโดนนักยิงยิงกำลังจะตายนี่มันก็จะชุบชีวิตนะครับเดี๋ยวจะผมเข้าไปดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าไม่ตายก็คือชุบชีวิตเพื่อนก็ได้นะครับ ตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าตัวเองตายก่อนก็จะชุบชีวิตนะครับในวงแหวนนะครับ ส่วนนี้ก็จะชุบ
Hello, my friend.
มันก็จะเสริมพลังนะครับตัวนี้คือ Estes นะครับก็จะเสริมพลัง เพื่อนฝูงนะครับ สมมติว่ามี3ตัวครับมันก็จะเสริมพลังกันนะครับ นี่ก็คือ support นะครับ เทพ support
Hello, my friend.
แล้วก็เป็นพวกนักยิงก็ต้องอยู่ระยะห่าง นักเวท ส่วน นักฆ่าก็จะ แบบซุ่มนะครับ ถ้าซุ่มแล้วนี่ สู้แบบระยะห่างๆนิดนึงนี่ก็จะ
The strongest
ชนะนักสู้นะครับ
ninja
นักสู้มักแพ้ทาง
has arrived.
นักฆ่านะครับ ถ้าสู้ระยะประชิดก็จะแพ้นะครับนี่ครับ ต้องแอบซ่อนอยู่ในป่านะครับตัวจริง และ วิญญาณนะ ก็จะไปสู้แทนนะครับ ส่วนนักสู้ก็สู้แบบประชิดตัวอย่างเดียวนะครับ เช่นตัวนี้นักสู้
Muscle of iron, bones of steel.
นี่ครับ สู้แบบประชิด นะครับต้องประชิดอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้า นักสู้ ถ้าพวกแท้งนี้ก็จะมีความอึดสูงนะครับ ความทนทานนะครับจะสูงหน่อย แท้งก็อยู่ในจำพวกหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์นี้พวกแท้งนี่มักจะ ชนะพวกนักฆ่านะครับนักฆ่านี้ จะแพ้ทางนะครับให้กับ พวกนักแท้งนะครับนักแท้งมันอึดเกินนะครับ ถึงแอบซ่อนแล้วก็โจมตีระยะ ห่างๆนี่ มันก็จะ พลังของนักแท้งนี่มันจะลดยากนะครับพูดง่ายๆคือมันทนทาน นักยิงก็ต้อง นักยิงนี่มักแพ้ทางพวก นี่นักยิงทั้งหลายนี่มักแพ้ทางพวกนักเวทนะครับนี่พวกนักเวทนี้นะครับ ว่านักเวทนี้มันสามารถจะ หยุดชะงักคู่ต่อสู้ในระยะห่างได้ดีนะครับ ส่วน นักเวทนี้ก็จะแพ้ทางพวก นักสู้นะครับนี่ครับ นักเวทแพ้ทางพวกนักสู้ ถ้าเกิดว่าเสริมด้วยพวก support เข้าไปด้วยนี่ รับรองนักเวทมันไปไม่ได้เลยนะครับ มันทนทานเกินไปนะครับนี่ก็จะเสริมพลังไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมาบอกเพียงเท่านี้นะครับใน การต่อสู้ใน Mobile Legends นะครับ ว่า ตัวไหนแพ้ทางตัวไหนนะครับ ถ้า อยากเล่นก็ ควรจะ ดูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับว่าคู่ต่อสู้นี้ คือตัวไหนนะครับมันอยู่ในจำพวกนักฆ่าหรือนักยิงนักเวท support นักสู้หรือแท้งนะครับต้องดูดีๆนะครับ เพราะมันจะแพ้ทางกันนะครับถ้าสู้ระยะประชิด หรือสู้ระยะ ไกล หรือสู้ในความทนทานจะแพ้ทางตัวไหนนะครับเราต้องดูให้ดีๆนะครับ